ทำได้ถ้าจะทำอุ้มบุญ
ก็ก็ทำใส่ของเกียนะ
<laughs>
หมูปิ้งสิบไม้ งุยน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณครับผม พี่แพรรี่น่ารักมากโอ้โห กามเทพ
ว้ายอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับกามเทพใคร
ขอบคุณค่ะทุกคนหนึ่งหมื่นอย่าลืมกดติดตามช่วยขอบอกเขาให้ช่วยกดติดตาม Creator Live หน่อย
ช่วยกดติดตาม Creator Live หน่อยครับน้องฟอร์ดกลับมาครั้งนี้ห่วงแม่ไหมคะช่วงนี้เนื้อหอมมาก
ห่วงพี่ไหม จะหึงพี่บ้างไหมต่อไปนี้
งื้อ
จะแสดงออกไหมจะห่วงพี่แบบแสดงออกไหม
จะจะฟอร์ดจะแสดงออกได้ยังไงล่ะฟอร์ดฟอร์ดแบบ
หืม
มีสิทธิ์ด้วยนี่
อ่า ก็ถ้าเป็นแฟนก็มีสิทธิ์ <laughs> อ่าคนเป็นแฟนกันก็ต้องมีสิทธิ์ห่วงกันได้ใช่ไหมทุกคน
เออไม่รู้ไม่รู้เนาะว่าเขาพาใครมาบ้างอะเนาะเออ
เออ เออพาไปไหน
พามาแถวนี้แหละ
ไม่ม
อื
ี
ม
ทำไมอ่ะ ทำไม อ่าอ่านสิ
กลับมารอบนี้หวานฟันผุแน่เลยใช่ครับหนอนกินแล้วเนี่ย เขินเด้อ มีอะไรอีกไหม ยิ้มค้างตลอดไลฟ์เลยฉันเนี่ย
จะสิงกันอยู่แล้ว
จะสิงกันอยู่แล้วจะสิงกันอยู่แล้ว
อ่า
จะหลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
แต่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะ
เหลือแค่หันไปแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวไลฟ์มันบิน ขายต่อไม่ได้ขายแล้วมันขายอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
ลูก
เหมือนลูกเลย ขอนอนตักฉันเขิน ทุกคนอันนี้ฟอร์ดเดี๋ยวอยากรู้จริงๆว่าคนที่แบบ เขาไม่มีแฟนอ่ะเขาแบบ ทำยังไงทำอะไรอยู่
พี่ฟอร์ดไปอย่าไปไปนี่เขา
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะฟอร์ดเปิดมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะโอ้โหวาเลนไทน์ทั้งวันเลย จนรู้สึกว่าแบบโอ้โหคนที่ไม่มีแฟนนี่ช้ำใจจริงๆเลยนะ
แรงมากมีคนบอกแรงมาก
เอามันหมดวาเลนไทน์ละ
เหรอ
อืมหมดวาเลนไทน์ละ
นอนดูคนมีแฟน
เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
ให้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะให้ด้วย
จริงเหรอเซอร์ไพรส์เหรอ
แป๊บนึงจริง เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่ดอกกุหลาบอย่างเดียว
จริงอ่ะ
จริง
ทุกคนผู้ชายจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
มีอะไรจะให้
ว้ายผู้ชายทุกคนมาทายกันผู้ชายจะให้อะไร
อ่ะให้ทายให้ทาย
ไม่รู้สิ
พี่ไปดีว่าอะไร
เขาจะไปรู้เหรอ
เอาให้ดาให้ทายไง
เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง ผู้ชาย
ให้ทายให้ทาย
สีไปหูบอ บอหูดอก
เอาให้ทาย
บอหูน้ำเจ้าดอก
เฮ้ยอย่าว่าเอาให้ทายว่าคืออะไร
จะไปรู้เหรอ
จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอ
คืออะไร
เอาให้ถ่าย
เดายากอะเพราะว่าก็ดอกกุหลาบก็ได้แล้วไง
ไม่มีไซส์อ่ะอันนี้เป็นไซส์มีขนาด
อะไรวะเป็นไ
เอาพูดจริง
ไม่รู้ คืออะไร
ที่ทุกคนต้องแบบต้องมีอ่ะ
ไม่รู้อะขี้เกียจเดา
เอานี่
รองเท้ามีคนบอกรอง่
ไม่ใช
เสื้อ
เสื้อ
เออ
นี่
เอาเสื้อมาให้แฟน
อ่าเสื้อเอาเสื้อมาให้โอ้ยโย
ว้าย
ขับไปหมด
กับหัวกับหาง
ทำเสื้อมาให้
หรอ
ใช่
เอาขายหมดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้ทำแยกต่างหากเลย
ไหนขอดูหน่อย
อ่ะให้ดูก่อนอ่ะให้ดู detail ก่อน เอออ่ะดูดูชื่อข้างหน้าก่อน
วี ฟอร์ดแอนด์แพรรี่ ฟอร์ดแอนด์แพรรี่
อ่ะดูข้างหน้าดูข้างหน้าเดียวข้างหน้า
เอ้ ยดูทุกคนฟอร์ด
เออน่ารักทำสีขาว อ่ะดูข้างหลังดูข้างหลัง
นี
น่ี่
รู้แล้วหรอว่าเขาจะเป็นแฟนด้วยอ่ะกล้าทำเสื้อชื่อเขา
เอา ก็ทำมามีแค่สองตัวในโลกอ่ะ
เออ
เอาไม่ดูข้างหลังก่อนนะ
เอาก็ดูแล้วนี่ไง
ข้างหลังนี่น่ารักมาก
ผู้ชายไม่ตื่นครับทุกคน
นี
เด็กมั่นอ้อน เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อย
เดี๋ยวใส่พรุ่งนี้เลย
เนี่ย
ใส่ได้ไหม อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล น่ารักมาก
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออรู้สึกมัน
เอ็กซ์ แอล นะ
รู้สึกมันจะเล็ก
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
เขามีพุง
เหรอ
อืม ได้อยู่แหละ
สวยแต่ว่าสวยมาก มดขึ้นแล้วตอนนี้ เบาหวาน อุ้ย
อีกกี่นาทีดี
กดผิด อุ้ย
สักสิบห้านาที นะตัวเองจะได้ไปอาบน้ำ
จัดสักกี่ดอก ได้เดี๋ยวฝ่ายจะไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
ได้
ถ้าไปอาบน้ำตอนนี้ได้ไหม
ก็อีกแป๊บนึงอีกห้านาทีแล้วตัวเองก็ไปอาบน้ำทุกคนเดี๋ยวจะส่งฟอร์ดไปอาบน้ำแป๊บนึง
อ่าได้อีกห้าทีก็ได้ อีกห้าที เงี้ย
สลับกันสลับกัน
เหมือนไกลอ่ะ
สลับกัน ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคน
กดติดตามช่องนี้หน่อย
จะรีบนอนไปไหนแหม
ไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเราต้องมีไปราชบุรีกันเดินทาง
ใช่พรุ่งนี้ผมต้องไปแบบ พรุ่งนี้ผมต้องไปหาพี่ชายสุดที่รัก
คนที่
คนที่
support เราสองคน
ใช่ หาไม่ได้แล้ว
คนแบบนี้
<laughs> หาคนแบบนี้ยากนะครับทุกคน
ที่จริงใจกับเรา
แล้วแบบ เนาะ หาคนแบบนี้ยากแล้ว
ยาก
หาคนแบบเนี้ย
ไหน ให้มันจริงเถอะ
เอาก็พูดจริงๆไม่ได้จะล้อเล่นทำไมแล้ว
นี่มาล้อเล่นกับฉันก็แล้วกัน อืม
ฟอร์ดไม่ล้อเล่นหรอกใช่ไหมทุกคนฟอร์ดรู้ว่าล้อเล่นอ่ะมันแบบมันจะเจออะไรบ้างเออ
เออ
คนก็น่าจะรู้อยู่ คนล้อเล่นอ่ะมันจะเจอกับอะไรบ้างโอ้โห
กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ
ส่งมาแล้วเหรอ นี่วันใหม่แล้วเนี่ยไลฟ์ได้อีกร้อยหนึ่งเนี่ย
ได้แล้ว
วันใหม่แล้วเนี่ยไลฟ์ได้อีกร้อยหนึ่งว่าเนี่ย อย่าเล่นกับระบบใช่ มีมีคนถามว่าทำไมถึง
อะไร
ทำไมถึงกลับมา
เอออ่ะตอบเขาไปสิ เพราะ
อ่ะอันนี้อันนี้ขอตอบแบบตรงๆเลยเนาะถถถามว่าทำไมถึงกลับมาเพราะว่า เอ้ยทุกคนมันอันนี้อันนี้ก็พูดตรงๆเลยเนาะมันมันหาคนแบบนี้ยากเนาะคนที่แบบ เอาจริงๆเราแบบไม่ได้แบบดูกันที่หน้าตานะแต่ว่าความ ความดีอ่ะมันมีจริงนะแบบความ ครับโอ้โห
อุ้ยขอบคุณค่ะใครอ่ะมันคืออะไรอ่ะดูไม่ทันเลยค่ะขอดูอีกทีหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย
เมื่อกี้หนูดูไม่ทันเลยอ่ะส่งอะไรมาคะหนูดูไม่ทันเลย
มันคืออะไรอ่ะอูมันน่าจะได้เยอะแน่เลย
เออ
คือมันอ่าอันนี้ก็พูดเนาะมันคือแบบคือจริงๆมันความแบบความดีมันชนะได้เหมือนกันเนาะมันไม่ได้แบบ
เอ
เออเอาจริงๆฟอร์ดอะแพ้แบบความความแบบน่ารักของแกความดีของแกนี่แหละจริง
ย
หาคนแบบนี้ยากมาก
เหรอ
ใช่
ไม่ได้ชนะความไม่ได้แพ้ความสวยพี่เหรอ
อันนี้มันก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าแบบสวยแล้วไงมีจมูกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไงสวยขึ้นมากเลย
เออ ขอโทษ
วันนี้พี่แพรรี่สวยมากเอ้ย น่ารัก
เอามีอะไรจะถามอีกไหม
มีอะไรจะถามอีกไหม
ไม่มีจะให้นางไปอาบน้ำแล้วนะทุกคน
เพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วอะเมื่อเช้าอะ
เออ
ตื่นตั้งแต่หกโมงอะตื่นหกโมงทุกวันอะฟอนก็ไปเรียนแต่แต่ฟอนง่วงมากตอนเช้าอะนอนนอนได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็ต้องตื่นไปสอน
มีคนบอกรักษากันไว้นะ
รักษาอะไรครับไม่ได้เป็นหมอ
<laughs> ฉันก็กำลังจะเล่นมุกนี้
เอออันนี้น่ารักมากเลยอะ
เออ รักษากันไว้นะ
อืม
รักษาอะไรคะไม่ได้เป็นหมอ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาให้หมอรักษาให้อยู่ครับ
เออพรุ่งนี้ไปหาหมอรักษาหน้าก่อนค่ะใจเอาไว้ที่หลัง ใจเอาไว้ที่หลังค่ะ
มีคนถามว่าทำไมดูดีขึ้นทำไมฟอร์ดดูดีขึ้น
ฟิลเตอร์ค่ะ
เอาก็ ดูหน้าฟอร์ดดิฟอร์ดทามาเนี่ย
<laughs>
ฟอร์ดทาเนี่ย
ยังไงฉัน
ฟอร์ดทารองพื้นกันแดดนะเนี่ย
ทาหรือไม่ทาฉันก็รักของฉัน อยู่ดี เราทุกคนเราสองคนมันเคยคนเคยคบกันแล้วมันผ่านเรื่องแค่ว่า
เออ
ภายนอกแล้วคนเคยอยู่ด้วยกันแล้วมันสิ่งที่สำคัญกว่าแรกๆแหละทุกคนอ่ะมันใช่แหละเรารักกันเพราะว่าหนึ่งสเปคใช่
ใช่ อืม
อะไรใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันหนึ่งที่มันทำให้เราครั้งครั้งก่อนที่เราก็อยู่กันได้นานตั้งปีกับเจ็ดเดือนก็เพราะว่า
อืม
อะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราแบบเออ
ใช่
อยู่ด้วยกัน
เอาจริงๆเจ๊ก็พูดตรงๆไปเลยว่าฟอนน่ารัก
มันไม่ใช่แบบว่า สวยหล่อทุกวันทุกคนก็เห็นใช่ไหมล่ะถ้าสมมติว่า
อ่าใช่ใช่
เออแต่ก่อนตอนนู้นน่ะถ้าน้องเขาไม่ได้อะไรกับดิฉันนะมันก็คบกันไม่ได้หรอกหนึ่งปีเจ็ดเดือนตอนดิฉันก็ตอนดิฉันไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใส่วิกเขาก็เห็นใช่ไหมล่ะเราบุคลิกยังไงอะไรยังไง
อืม อืม แต่แต่ตอนเวลาฟอร์ดไปออกรายการอ่ะฟอร์ดก็จะบอกตลอดว่าเออเนี่ยฟอร์ดเปิดใจฟอร์ดลองเปิดใจดูใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นอ่ะฟอร์ดก็บอกอยู่ตลอดว่าเออฟอร์ดลองเปิดใจดูแต่แต่พอเข้ามาอยู่จริงๆอ่ะทุกคนมันแบบอ่ะตอนมาแรกทุกคนก็อาจจะว่าเออเนี่ยฟอร์ดไม่ได้รักพี่แพรรี่จริงหรอกทุกคนก็อาจจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าฟอร์ดก็เพิ่งมารู้จักกับพี่แพรรี่ไม่นานใช่ไหมแล้วคุยกันเพิ่งแบบสองสามวันเงี้ยมาคบฟอร์ดก็ยังบอกตลอดว่าเออเนี่ยฟอร์ดลองเปิดใจดูนะไม่รู้ว่าแบบ
เราเป็นยังไง
ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ดูดิว่าทุกวันเนี้ยผมแบบเออได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้จะพี่ไม่ได้จะทำให้คนอื่นเห็นนะแต่ทำให้ตัวเองเห็นนะว่าแบบเออมันก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าแบบเออการเปิดใจครั้งนี้มันก็แบบแม่งโคตรจะดีเลยอะไรเงี้ยแต่แค่มันรู้สึกว่าตอนที่เราทะเลาะกันตอนนั้นมัน
เออ
มันก็มีอะไรที่แบบ ที่แบบฟอร์ก็ยังเครียดอยู่พี่แพรรี่ก็คิดมากอยู่แล้วมันก็เคลียร์กันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกเออ ก็ต้องห่างไปทั้งที่แบบตัวเองยังรู้สึกแบบช็อกเอ้ยยังรู้สึกแบบอะไรอยู่เลยอะแบบยัง
อืมรู้สึกอะไรรู้สึกอะไร
ไม่ยังรู้สึกแบบยัง
อ่ะห่างห่างไปทั้งทั้งที่ตัวเองรู้สึกอะไร
มัน ไม่ตอนนั้นอะฟอร์ดยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ยังรู้สึกรักพี่อยู่เหรอ
ยังรู้สึกไม่พร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบที่พี่แพรรี่จะไปแต่ฟอร์ดก็เลยเออฟอร์ดยอมรับการตัดสินใจของพี่อยู่แล้วเพราะว่าฟอร์ดเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบพี่ก็รู้ว่าฟอร์ดเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบอันเนี้ย ไม่ค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองเงี้ยให้พี่เป็นคนตัดสินใจเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนั้นก็เลยแบบ จบไปเลยจบไปแบบนั้นเลย มันก็มันก็รู้สึกแบบอันนี้แหละแต่ดีนะช่วงนั้นมันปิดเทอมพอดี
เออ
เพราะว่าตอนตอนฟอร์ดก่อนจะปิดเทอมมันประมาณ
<laughs>
เกือบหนึ่งอาทิตย์อะก็คือฟอร์ดไปแบบครูก็จะดูออกว่าแบบเฮ้ยไอหมอนี่แบบเครียดอะไรเงี้ยเศร้าอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็บอกเสียใจไหมช่วงนั้นมีคนถามว่าเสียใจหรือเปล่าตอนที่เราเลิกกัน
เสียใจแหละแต่พี่พี่แพรรี่เสียใจไหม
ก็เสียใจแต่มันก็มีวิธีฮิวใจต่างกันไงก็พี่เป็นกระเทยไงเข้าใจเปล่าไม่มัน
จริงเหรอ อืม
feel feeling มันต่างจะต่างกันพี่แค่รู้สึกว่า
เดี๋ยวมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้าสมมุติว่าจริงถ้าสมมุติว่าถ้าพี่เป็นหญิงแท้หรือว่าอะไรเนี่ยพี่อาจจะแบบอาจจะแบบอาจจะแบบว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบเวิร์นเวอร์เยอะหน่อยแต่พี่ก็เจียมตัวเองไงพี่รู้ว่าพี่เป็นแบบนี้พี่เป็นแบบนี้พี่ก็รู้สึกว่าเอองั้นเราก็
จริงอ่ะ อืม อืม
move แล้วก็เอาชีวิตมาแบบ joy ๆสนุกสนุกไป
อืม
ดีกว่าเพราะเรารู้ว่าเออเราเป็นอย่างนี้เออเราเป็น แอล จี บี ที เราก็
อืม
มันไม่ควรเศร้าอ่ะมันดูมันภาพมันขัดกันเข้าใจป่ะเหมือนถ้าพี่มานั่งเศร้าแล้วโอ้ยสวยเหลือเกินนะมึงมานั่งเศร้าทำตัวเหมือนแบบผู้หญิงเจ้าหญิงผู้หญิงเจ้าน้ำตามันไม่ใช่บุคลิกแบบพี่มันไม่มันไม่มันไม่เหมาะให้พี่มานั่งเศร้าใช่ไหม
อืมอืมอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็เหลือทางเลือกเดียวคือพี่ก็ต้องจอยๆไปพี่ก็ต้องแบบเดินต่อเดินหน้าต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันแบบจอยๆสนุกสนุกแต่จริงๆอ่ะคนอาจจะดูไม่ออกก็ได้นะต่อให้ข้างนอกพี่อาจจะแบบรู้สึกแบบเหมือนไม่ได้อะไรมากแต่ในในใจลึกๆพี่ก็อาจเออยังมีคิดมีอาอะไรอาวรณ์บ้างมีอะไรบ้าง
อืม อ่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยวะ
จริงแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าพี่ต้องฮิวใจตัวเองให้มันเร็วแล้วก็ไปต่อให้ได้เพราะว่าอย่างพี่อ่ะพี่ก็มี mindset ของพี่ใช่ไหมชีวิตพี่มันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักเนาะเรา
อืม
เราอยู่ในจุดที่เออเราอยู่ในจุดที่เราต้องรับผิดชอบอะถ้าเราล้มอะเราล้มคนเดียวทุกอย่างมันล้มหมด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ อืม
หน้าที่การงานล้มครอบครัวล้มอะไรมันก็คือมันจะพังหมดฉะนั้นก็คือพี่ก็แค่รู้สึกว่าเรา เรื่องส่วนตัวมันต้องแยกไม่เป็นไรเราก็ฮิวใจเราได้แต่ว่าอันสำคัญที่มันเสียไม่ได้ก็คือเรื่องเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องภาระหน้าที่ที่เราต้องทำมันก็เลย
อ่า อืม อ่าแล้วแล้ว
มันก็เลยต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราก็ต้องเข้มแข็งฉันก็ต้องไปต่อ
อ่า แล้วแล้วทำไมถึงแบบเออฟอร์ดกลับมารอบนี้ทำไมพี่ถึงแบบเปิดอะไรอย่างงี้ให้อ่ะทำไมถึงคิดว่ารู้สึกเออฟอร์ดกลับมาได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ก็อย่างที่พี่ก็พูดให้ฟังเข้ามาใกล้ๆ
อ่ะ
เออพี่ก็ที่พี่ก็พูดให้ เอฟ ซี ฟังพี่บอกว่าอย่างกับเคสเธออะก็คือเราอะแยกจากกันด้วยแค่เรื่องของอัธยาศัยเนาะบางอันที่เรายังจูนกันไม่ได้แล้วเราคุยกันตกลงกันไม่รู้เรื่องมันก็เหมือนทำให้เราแบบแยกกันแต่ว่าความแยกกันน่ะมันไม่ได้มาจากการที่เราทะเลาะกันหรือมันไม่ได้มีประเด็นเรื่องของชู้สาวเรื่องของมือที่สามเรื่องของอะไรไม่ได้มีเรื่องของเงินเงินทองทองผลประโยชน์หรืออะไรที่มันจะทำให้รู้สึกว่า
อืม อืม อ่า อืม
เอออย่างเงี้ยมันไปต่อกันไม่ได้แน่ๆมันไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็พูดตรงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องของพ่อแง่แม่งอนใช่ไหมแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กที่พอมันต่างคนต่างหันหลังทั้งคู่อ่ะมันก็เลยไม่มีไม่มีใครหรือไม่มีตรงกลางที่มันจะทำให้เราแบบมาคุยกันอะไรเออพอตัดสินใจหันหลังทั้งคู่มันก็กลายเป็นว่าหันแล้วมันหันเลยไง
อืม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  อ่า แล้ว ต่างอ่าหันหลังให้กัน อืม
มันไม่มีใครแบบมาดึงเราสองคนให้มันกลับมาหากันใช่ไหมมันก็
ใช่
หันมันก็หันไปแต่มันเป็นแค่เรื่องแบบพ่อแง่แม่งอนแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าเธอไม่งอพี่หรือว่าเธอไม่ได้แบบยังอยู่ตรงเนี้ยยังไงเธอเธอกับพี่ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่จุดนี้ได้แน่นอนใช่ไหมล่ะเพราะว่าถ้าให้พี่แบบ
อืม
เลือกเดินไปอ่ะพี่ก็คงไม่ไม่ไม่พูดตรงๆพี่ก็คงไม่ได้ไม่เดินมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนแบบเออออกมาเองแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีเราจะแบบกลับไปเองเงี้ยมันก็ดูยังไงอยู่แต่ว่าที่มันสำคัญเลยเป็นเพราะว่าเธอไม่ไม่ไปไหนไง
อืม เออ เงอ
เอ อ ที่สำคัญเนี่ยเธอคือเธอไม่ไปไหนแล้วเธอก็ทำให้พี่รู้สึกว่า เขายังดีกับมึงอยู่นะเขายังรู้สึกดีกับมึงเขาก็ดีกับมึงนะแล้วเขาก็
เออ อุ้ย
เขาก็พยายามแบบไม่รู้ตี้เขาแบบคือเขายังเห็นค่ามึงอ่ะไม่รู้นะถ้าสมมติพี่คุยกับตัวเองก็รู้สึกว่า
เออ
เออแล้วมึงจะเจอผู้ชายแบบนี้มึงจะเจอคนแบบนี้
อืม
อีกได้อีกไหมแค่นั้นเอ้งเออคนที่แบบว่าขนาดมึงแบบมูฟไปแล้วมึงไปมีแฟนใหม่แล้วอะไรแล้วแต่เขาก็ยังแบบยังอยู่ที่เดิมอ่ะเขายังไม่ไปไหนแล้วเขาก็แบบเขาก็ยังแบบยังมองมึงยังมองมึงแบบเอ้ยไม่รู้สิเขายังพูดสั้นๆคือเขายังเห็นค่าในตัวมึงอยู่อ่ะ
เอ ย เอ้ ย เออ
เออแล้วทำไม มันก็นึกถึงคำเนาะที่แบบคนหลายคนชอบพูดว่า เหมือนที่เธอก็พูดว่า
อืม
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
ใช่อันนี้ฟอร์ดรู้สึกว่านะ
ก็แค่รู้สึกแบบนั้นเลยคำหนึ่งก็รู้ว่า
ใช่
เราควรเลือกคนที่เขาเห็นค่าเราแล้วก็เขารักเราดีกว่าเรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กเลยถ้าตราบใดที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักเขาและเขารักเราอะ
อืม อืม
เรื่องอื่นมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับดิฉันนะ
เออแล้วแล้วแล้วที่ตอนที่แบบตอนที่เลิกกับพี่เพรเนาะรู้ไหมทำไมฟอร์ดถึงแบบ ถึงแบบพี่พิริก็พูดอยู่ตั้งเยอะเนาะว่าแบบเออทำไมถึงไม่มีคนอื่น พี่ก็พี่พี่ก็ถามฟอร์ดตลอดว่าทำไมถึงฟอร์ดไม่มีคนอื่น
อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ก็ ใช่เพราะว่าถ้าพี่เป็นเธอพี่จะมี
เออแต่ว่าฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดอะเป็นคนที่อ่ะฟอร์ดฟอร์ดจีบคนไม่ค่อยเป็นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฟอร์ดรู้สึกว่าการที่แบบเออกว่าจะแบบไป กว่าจะแบบไป จีบคนอื่นอะไรเงี้ยมันต้องปรับตัวเยอะมากนะกว่าแบบเออจะมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบกว่าจะเข้าใจกันได้ถึงขนาดเนี้ยฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าเออขออยู่คนเดียวก่อนดีกว่าตอนนั้น
แล้วมีคนมาจีบไหมตอนนั้น
มีแต่ฟอร์ดรู้สึกว่าเอ้ยขอยังดีกว่า
เหรอเขามาจีบยังไงเขาไม่เอายังไงเขามาจีบยังไง
ก็มาเอลเดี๋ยวมาตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีบ้างแหละทำอะไรคะทำอะไรคะทำอะไรอย่างงี้มันก็มีบ้างเออ
เออ เออทักหาเหรออ๋อมีคนจีบ
ใช่ก็มีแต่ว่าฟอร์ดก็ไม่ได้แบบอะไรไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบตอบเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ยังแบบ
อืม
ยังยังยังไม่ใช่อ่ะขอแบบขออันนี้แป๊บนึงก่อนเพิ่งเพิ่งแต่แบบ
อ๋อยังไม่พร้อม
<laughs> เพิ่งแต่แบบโสดมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังไม่พร้อมเปิดใจ
ใช่แต่ฟอร์ดก็ยังรู้สึกดีกับพี่ไงไม่งั้นฟอร์ดก็คงไม่กลับมาหรอกเออ
เออ พูดเหมือนสวย
ไม่อยากพูดเยอะ
พูดเหมือนสวยเนาะถ้าเจ๊จ้อยถ้าเจ๊จ้อยอยู่ในไลฟ์เจ๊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 จ้อจะบอกว่าพูดเหมือนสวยเนาะ
ไม่อยากพูดเยอะอะ ตื่นค่ะจะผมว่าจะตื่นค่ะ เออ แต่แกก็ดีนะแก
แล้วทำไมต้องยังไงถึงรู้สึกดีกับพี่ล่ะ
โอ้ยพี่เราผ่านกันมาอะไรตั้งเยอะแล้วแบบฟอร์ดไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง เรารู้สึกว่าโอ้ยดีมากเลยเนาะ
เออ อะไรดีมากยังไง
ทำไม ดีมากทั้งแบบทั้งแบบเขาก็ใส่ใจเราอย่างเงี้ยทำไมเราถึงเป็นแบบนี้วะ
<laughs>
แต่ตอนนั้นอ่ะคือที่ทะเลาะกันอ่ะก็ฟอร์ดก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองจริงแต่ว่าฟอร์ดไม่อยากอธิบายให้อันนี้เพราะว่าแบบ
อืม
เข้าใจไหมพี่ก็พี่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีตอนนั้นอ่ะเออแต่มันผ่านมาแล้วช่างมันเถอะ
เออ
เพราะว่าก็หัวก็แบบทั้งสองคนอ่ะก็ร้อนทั้งสองอ่ะ
<laughs> เออ
ก็เลยคิดว่าเออพอร้อนกับร้อนมันก็ยิ่งแต่ร้อนไงก็เลยต้องแบบ เออหาไฟดับก่อนแต่ตอนนั้นมันไม่มีคนรถดับเพลิงไง
เออก็ได้ก็อย่างที่พี่พูดใช่ปะล่ะ
อืมใช่
พอมันถึงว่าเราต่างคนต่างหันหลังให้กันแล้วมันก็ไม่มีคนมาอยู่ตรงกลางช่วยเราอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม นั่นแหละ
ไปเลยตะเลิดไปเลยตะเลิดไปไกลเลยตะเลิดไป
เออ <laughs> ใช
ตะเลิดไปก็อย่างนี้
่ อืม
ก็นั่นแหละแต่ใดๆก็ก็ทำให้เราแบบกลับมา
นั่นแหละ
นะ ลึกๆก็คือเราสองคนยังรักกันนั่นแหละค่ะทุกคนเออ
เออ
กี่ภพชาติจากกันเราไปแต่สายยังหนึ่งคืน ทุกใจคำเหมือนเดิม
น่ารักขายทุเรียนกับไอซีเออ มีคนบอกให้หอมเลยค่ะหอมอะไรเยอะแท้เดี๋ยวก็เปรียว
อีกสองนาทีไปอาบน้ำได้ละ
ได้สองนาทีแบบน้ำละ จัดค่ะคืนนี้ <laughs> จัดอะไร เหนื่อยเหนื่อยแล้ววันเนี้ย
นอน
มันหมดวาเลนไทน์แล้วดิ พี่แบรี่ทำไม่ได้หรอวันเนี้ย
อะไร
พี่แบรี่แบบ
พูดดีๆนะเดี๋ยวโดนนะ
อะไรนะ นอนจับมือ ใครก็ได้
เราคิดว่ากลับมาครั้งนี้เราจะรักกันมากขึ้นไหม
ฟอร์ดคิดว่า รักมากขึ้นกว่าเดิม
จริงเหรอ
อืม คู่นี้เหมาะกันสุดแล้วค่ะ มีคนบอกว่า มีคนบอกว่า
อืม
อนาเอ้ยเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิม
อันนั้นมันเรื่องของหล่อน
อืม
มันเป็นความคิดหล่อนซึ่งเราไม่สามารถห้ามได้
ใช่ ฟอร์ดเออฟอร์ดก็ไม่สามารถฟอร์ดก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นแบบไหนแกแต่ว่าตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมันคือตอนนี้มันดีแล้วอะมันโอเคแล้วอ่ะใช่ฟอร์ดก็ไม่รู้อนาคตหรอกฟอร์ดก็ไม่ใช่หมอด
ใช่ มันโอเค เอาแค่นี้พอใช่ เราไม่เคยเคยมีคนถามคำถามนีู้กับดิฉันเหมือนกันนะเคยมีคนถามคำถามนี้กับดิฉันฉันเคยพูดในรายการรายการหนึ่งดิฉันบอกว่าดิฉันถูกสอนมาให้มีชีวิตเพื่อมีความสุขกับปัจจุบันฉะนั้น
ใช่อืม อืม ใช่
ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างที่คาดหวังหรือไม่คาดหวังดิฉันก็จึงไม่ค่อยเป็นคนที่ดิฉันจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้สึกว่าจะไปแบบ
อืม
ฟูมไฟหรือว่าอะไรกับมันมากไม่ไปคาดคั้นหรือไม่ไปคาดหวังกับมันมากเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อ่า ใช่ฟอร์ดก็
เราเป็นคนจอยกับปัจจุบันมากๆแล้วเราเป็นคนแบบมีความสุขกับทุกขณะช่วงจังหวะชีวิตทุกๆแบบนี้ใช
อ่า อุ้ยแต่ฟอร์ดก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะแต่ตอน่เนี้ยฟอร์ดเริ่มเป็นแบบนี้แล้วแต่ตอนเนี้ยฟอร์ดคือรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันโอเคแล้วอ่ะทุกคนมันแบบมันดีมากแล้วอ่ะคือคือแบบก่ลับมาตอนนี้มันแบบมันโอเคแล้วอะทุกคนแต่ว่า
ใช อย่าไปมีชีวิตแบบเราอย่าอย่าไปมีชีวิตแบบกลัวอนาคตอ่ะหลายคนจะรักก็ไม่กล้ารักกลัวโอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงเอยแบบเดิมอีกหรือไม่แบบไปฟังคำพูดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคคนอื่นเขาอาจจะหวังดีกับเราแนะนำซึ่งมันมีจริงๆแหละคนที่หวังดีกับเราไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่โดยที่สุดท้ายแล้วว่าเราจะเป็นอะไรหรือเราจะทำอะไรต้องคุยกับตัวเองเยอะๆถามใจตัวเองให้มากๆเพราะว่า
ใช่ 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 อืม จริงจริงครับจริง
อย่างเหมือนชีวิตคู่อย่างเงี้ย มันไม่มีชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของคนสองคนและถ้ายิ่งเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาแล้วว่ามันไม่ได้มีใครรู้ เรื่องของเราสองคนดีเท่าเราสองคน
ใช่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 
ฉะนั้นได้ไม่ได้เราต้องคุยกับตัวเองแล้วเราก็อย่าหลอกตัวเองแค่นั้นเองแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงครับ คือตอนนี้มันมันมันดีมากแล้วอะทุกคน <laughs> คือฟอร์ฟอร์ไม่รู้ว่าแบบฟอร์ไม่ได้รู้เลยว่าอนาคตฟอร์จะเป็นยังไง
นะ ไม่ต้องไปสนใจอ่ะ
ใช่คือคือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอเออ
เออพูดเก่งขึ้น
<laughs> เก่งขึ้น
เออแต่ตอนนี้ขาฉันจะแบบไม่ไหวแล้วเธอแบบครับ
เออเพราะว่าพี่สะกิดอยู่นะ
คืนนี้ต้องนวดให้นะคืนนี้นวดขาให้หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวฟอนนวดให้
<laughs> ไปอาบน้ำพลอยพอ จบ
โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ
อ่าทุกคนจะมาถามอะไรฉันถามมาเลยให้ให้
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ
ให้นางไปอาบน้ำก่อนเพราะว่านางทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วแล้วนางก็ไปเรียนมาด้วย
ตั้งแต่เช้าแล้ว
เหมือนนางไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยกันแล้วกันไป จบแถลงการจากเมืองทิพย์ <laughs> จบแถลงการจากเมืองทิพย์
Support
น้องฟอร์ดปีนี้จะไปขายทุเรียนไหมไปแน่นอนค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวนางเรียนจบดิฉันก็ไปรับเลยขายทุเรียนยาวๆ
มา
ช่ำๆแต่ว่านี่เดี๋ยวนะ
แต่ว่าแต่ว่าจะมี plan เหมือนจะบวชนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งอีกทีเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
ก็บอกวันมา เออ หวานอิจฉาเออทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะก่อนที่จะออกไปทุกคนจ๋าหมื่นสอง หมื่นสองเฮ้ยกระจกเออระวังกระจกโอเคโอเค
ไหน ไหน
เมื่อกี้ในกระจก
ไหน
เมื่อกี้ไงนี่ไงกระจกนี้มันสะท้อนแสงนี้แล้วเธอแบบอะไร
อ๋อ เออเกือบละ
<laughs> ผู้ชายเกือบแก้ผ้าแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่ฉันเอาเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะพวกเธอไม่ได้ดูหรอก เป็นเอกสิทธิ์ของดิฉันดิฉันเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ดิฉันสามารถเห็นได้คนเดียว
เออ ขอซื้อลิขสิทธิ์ต่อได้ไหม
นะฉันซื้อลิขสิทธิ์ในตัวนางแล้วทุกคนไม่สามารถเห็นได้ค่ะดิฉันเห็นได้คนเดียว <laughs> เลิศ หนูเก็บเสื้อผ้ามาเหมือนจะมาอยู่กับฉันนะดูดิ กระเป๋าลูกใหญ่มาก
ก็เตรียมแล้วอ่ะ
อืม
คิดว่าจะได้ไปจันทร์ด้วย
อืมไปจันด้วยเหรอหยุดแค่สามวันจะไปจันด้วยก็ต้องตื่นก่อน ถ้าอยู่สักสี่ห้าวันนะจะพาไปด้วยไปปะล่ะไปหาแม่ป่ะ
เดี๋ยววันหลังดีกว่าเดี๋ยวไป
ฮะ เออหลังหลัง
ไปพรุ่งถ้าไปพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ กลับไม่ทัน
ไม่ได้พรุ่งนี้ไปหาพี่หมอก่อนพี่หมอแล้วก็ วันอาทิตย์เดี๋ยว เวลามันน้อยเกินอ่ะเนาะ
อืมไม่มันแบบมันหยุดแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่เวลามันน้อยเกินแล้วนะ
วันจันทร์ผมก็ต้องสอบนะ
เล่าโมเมนต์ตอนตอนง้อหน่อยก็
เยอะ
จริงๆอ่ะวันนี้มาเจอกันแทบไม่ได้มีอะไรที่ที่ที่
เออเนาะยังไม่ได้เล่า
ที่แบบ
moment ตอนงอเลย
เป็นเรื่องอะไรที่มันแบบแบบ แบบนี้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามัน มัน เรื่องที่คุยกันหลายเรื่องก็คุยกันผ่านไลฟ์ไปหมดแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็เหมือนแบบว่าโอเคเราตกลงกันและเข้าใจกันโดยอัตโนมัติแล้วว่ามันอะไรบ้างที่แบบเออเรากลับกลับมาครั้งนี้เราจะต้องแบบ ยังไงอะเป็นหนังสือเล่มเก่าที่ปรับปรุง
เยอะ
เอ อระหว่างกันยังไงอะไรอย่างนี้ ก็มันเหมือนว่า ก่อนหน้านี้ข้อดีก็คือก่อนที่มันจะถึงวันวันเนี้ยสิบสี่กุมภาเนี่ยเหมือนก็เราก็คุยกันในไลฟ์แล้วบ้างทั้งทีเล่นทีจริงทั้งอะไรไปแล้วก็หลายเรื่องก็ได้คุยกันไปแล้วก็เข้าใจกันแล้วดิฉันก็เป็นคนไม่ชอบพูดซ้ำซากกันแล้วดิฉันก็คิดว่าฟอร์ดเขาก็ โตแล้วว่าเขาโตแล้วนะทุกคนเขายี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบสี่ยัง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วอย่างเงี้ยเขาก็โตแล้วอ่ะเป็นครูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีวุฒิภาวะในระดับหนึ่งแล้วก็ เราไม่ต้องพูดซ้ำอ่ะ นะเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดซ้ำแล้ว
แต่ว่าฟอร์ดเด็กอ่ะ ฟอร์ดยังเด็กอยู่อ่ะจริง
อืม แก้ผ้าแล้วแก้ผ้า
อะไรอ่ะ
เปล่า สวยนะคะ <laughs> เตรียมคำคดีเลยค่ะไม่ต้องมาชมค่ะ เตรียมทำคดีเตรียมเก็บหลักฐานเตรียมแบบอะไรใดๆเลยค่ะ
ใครอ่ะ
<laughs> พี่พี่มีนพี่มีนพี่มีนก็มาแซว
อ๋ออุ้ยคิดถึงพี่มีนจังเลย
เดี๋ยวฉันได้พาไปเจอแน่ฉันคุยกับพี่อ้อมแล้วฉันจะพา
พี่มีนเจอกันนะครับ
ฉันจะพาใช่
ทนายมีนใช่ไหมครับ พี่มีนเจอกันนะครับพี่มีน
เดี๋ยวฉันจะพาหล่อนไปเจอ
กับข้าวกับปลาสักหนึ่งไหมครับ
ฉันจะพาหล่อนไปเจอคุณแม่กับคุณน้องของฉัน
คุณมีนกับ
<laughs>
กับคุณอีกคน พี่อ้อม
พี่อ้อมพี่อ้อม ขอให้รักกันนานๆนะคะสั่งปลาอินทรีค่ะมองต่ำไม่ได้มองต่ำไม่ได้มองต่ำอะไรเลย
เออ ลองสั่งอะไรอ่ะ
<laughs> เรียกแทนว่าอะไรคะอืม
พี่แพรรี่ครับ
สายตา พี่เบลลี่รีบนอนนะคะเนี่ยเดี๋ยวดิฉันนั่งงานหนักเลยให้นางอาบน้ำเสร็จก่อนเลยดิฉันก็ลงไลฟ์เพราะว่าดิฉันน่ะ cleansing ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงทุกคนโอ้ชีวิตกระเทยเธอไม่เป็นกระเทยเธอไม่เข้าใจว่ามันเหนื่อยมากนะความกระเทยมันเหนื่อยมากจริง มันต้องแบบ เฮ้ย cleansing clean อะไร ยินดีด้วยนะคะแม่ครั้งนี้ขอให้รักกันนานๆคุณแพรรี่สวยมากครับหนึ่งหมื่นคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะคะนี่คือช่องใหม่หนูเลยหนูไลฟ์ช่องนี้อะไรช่องนี้ ฟอร์ดหลับก่อนให้นางหลับทุกคนเอาจริงๆถามนางก็ได้นะอยู่ด้วยกันน่ะ เข้าใจแหละ feel แบบนั้นน่ะมันก็ต้องมีชีวิตคู่ความรักอ่ะแต่ว่าอย่างกับดิฉันกับนางไม่ได้อะไรกันแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งคบกันมันไม่ได้แบบข้าวใหม่ปลามันแล้วทุกคนคบกันมาตั้งปีเจ็ดเดือนแล้วนะตอนนั้นน่ะปีเจ็ดเดือนจริงๆนะ มันแบบอยากมีเพื่อนอะ feel มันแค่รู้สึกว่าอยากมีคนอยู่รู้ใจคนอยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อนกันหยอกล้อกัน แค่นั้นน่ะมันรู้สึกแบบนั้น มันรู้สึกแบบนั้นแค่นั้น แล้วจะยิ่งดีถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันแบบทำมาหากินได้ช่วยกันแบบทำมาหากินได้อืม ช่วยกัน หาเงินช่วยกันอะไร จริงๆต้องการแบบนี้นะต้องการแบบนี้ แค่ต้องการ feel แบบไป ไปเที่ยวก็มีคนไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยไปกินข้าวก็มีคนไปเป็นเพื่อน เดินทางมีคนไปเป็นเพื่อนเนี่ย feel แบบนั้นน่ะ ทุกคนเป็นไหมแค่รู้สึกแบบนี้นะแฟนสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันเหมือนคนรู้ใจที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ เออเป็นที่ปรึกษาเราได้ในบางเรื่องคุยกันสารทุกข์สุขสุขดิบปรับทุกข์กัน อะไรกันอย่างเงี้ยเนี่ย feel เนี่ยนี่คือคนที่ดิฉันต้องการ ในความหมายของคำว่าแฟน มีคนมา sharing ความสุข และมีคนมาแบ่งแบ่งเบาความทุกข์ในบางอย่างที่แบบ เออเราทุกข์ใจอะไรเงี้ยเราคุยให้เขาฟังได้เขารับรู้ถึงความทุกข์ของเราหมายถึงเรื่องทุกข์ใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเวลาตอนเรามีความสุขเราก็อยากแบบแชร์ความสุขที่เรามีให้เขาเออ แค่นั้นนั่นแหละมันคือมันคือ feeling ของคำว่า แฟนสำหรับดิฉันนะคะ ต้องการแบบนั้น อืม เป็น safe zone ให้เราได้ที่